สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมธนภัทรชองรำนะครับนั่งอยู่ที่ร้านครัวคุณนายนะครับโดยเฉพาะ นโยบาย คนละครึ่ง คนละครึ่ง plus แล้วก็บัตรสวัสดิการ นะฮะ นโยบายของพรรค ภูมิใจไทยนะที่ได้นำเสนอ นะครับเป็นนโยบายผลักดันช่วยเหลือพี่น้องประชาชน นะโคราช เป็นจังหวัดใหญ่นะเป็นจังหวัดใหญ่แล้วก็ในเรื่องของสิทธิ ที่ได้รับสิทธิ์นะคนละครึ่งเนี่ยคนละครึ่ง plus นะครับ1,500,000 กว่าคน นะส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับคนละ 2,000 เนี่ยอยู่ประมาณทั้ง540,000 คน นะครับซึ่งเป็นนโยบายที่เรือธงของพรรคภูมิใจไทยนะครับผมก็ได้ลงพื้นที่หลายตำบลนะครับบ้านเกาะจอหอ นะฮะโคกสูงนะครับหัวทะเล นะหนองบัวศาลาต่างๆ พ่อค้าแม่ขายในตลาด OM ตลาดจอหอต่างๆนะครับหรือทุกๆตลาดนะครับตอบรับนโยบายนะครับของพรรคภูมิใจไทยโดยเฉพาะนโยบายคนละครึ่งนะครับวันนี้ผมก็นั่งอยู่ที่ร้านครัวคุณนายรับสิทธิ์ในเรื่องของทั้งลงทะเบียนรับ คนละครึ่ง 2,000 นะฮะคนละครึ่ง plus แล้วก็ในเรื่องของลงทะเบียนร้านค้านะครับหรือว่าแอปถุงเงินนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับ คุณนายนะครับคุณนายที่ ประทับใจนโยบายของพรรคภูมิใจไทยนะครับคุณนายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตรงนี้ร้านอาหารเปิด อยู่ที่ตรงไหนเอ่ย
อยู่ที่ปั๊มบางจากนะคะ ถนนสุรนารายณ์
ครับ
สหกรณ์การเกษตรอำเภอเมืองนครราชสีมา
ครับถือว่าอยู่ในโซนเมืองเลยใกล้ๆนี่เอง
โซนเมืองค่ะโซนเมืองใกล้ๆไนท์บ้านเกาะ
นะ ใกล้ๆไหนบ้านเกาะ
ใช่ค่ะ
เลยมานิดเดียวเองตรงตลาดไหน
ใช่ใช่ค่ะใช่
นะฮะ ที่สำคัญคือลานจอด
ลานจอดรถ
กว้างมาก
กว้างมาก
ลานจอดรถนี่กว้างมากสะดวกสบาย
ใช่ ใช่
ร่มรื่น
ร่มรื่นร่มเย็น
แล้วก็ มีกาแฟที่ครัวคุณนาย
ใช่ค่ะ
ก็ทั้งขายส่ง
ขายส่งเมล็ด
แบรนด์เองสร้างแบรนด์เองด้วย
ค่ะ
นะฮะที่ร้านกาแฟสดและที่สำคัญคือ มาที่นี่ ใช้สิทธิ์ คนละครึ่ง
ได้ค่ะ
นะแล้วก็เป็นใช้ แอปถุงเงินด้วยใช่ไหม
แอปถุงเงินก็คือเป็นของร้านค้าอยู่แล้วคือแอปถุงเงินแต่ว่าของลูกค้าก็จะเป็นแอปเป๋า
ครับ
ตัง
แอปเป๋าตัง
ค่ะใช่
นะสำหรับอย่างผมเนี่ยผมมีแอป
เป๋าตังค่ะ
เป๋าตัง นะก็มาใช้บริการของ
ถุงเงินของคุณนายร้านคุณนายครัวคุณนาย
ครัวคุณนาย
ค่ะ
ก็คือแอปถุงเงิน
ใช่ค่ะใช่
นะฮะก็จะมีสองส่วน
สองส่วน ใช่ค่ะ
ฝ่ายก็เรียกว่าคนได้รับสิทธิ์นะเราจะไปซื้อผักซื้อผลไม้ มาที่นี่ก็มาซื้อกาแฟ
ใช่ ซื้อได้ทุกอย่าง
มา ทุกอย่างเลย
ค่ะ
นะขนมก็ได้
ได้ค่ะ
น้ำอะไรได้หมดเลย
ได้หมดเลยทั้งอาหารตามสั่งนะคะจะบอกว่าที่นี่น่ะ ใครมาร้านคุณนายขาดไม่ได้คือต้องสั่งข้าวผัดปลาอินทรี
ข้าวผัดปลาอินทรี
ค่ะราคาจริงๆคือ50 บาทคุณจ่ายแค่25 บาทแต่คุณจะได้รับความแบบ ในโคราชนี่เหมือนจะมีที่นี่ที่เดียวด้วยนะคะเป็นข้าวผัดปลาอินทรี
ข้าวผัดปลาอินทรี
ค่ะ
ถ้าใช้สิทธิ์คนละครึ่งจ่ายแค่25 บาท
25 บาท
โอ้โหได้ข่าวว่า ข้าวผัดปลาอินทรีเนี่ยที่นี่เด็ดมาก
signature เลย
signature เลย
ใช่
เป็นยังไง ลองเล่าให้ฟังที่มาที่ไป story ของข้าวผัดปลาอินทรี
ก็ข้าวผัดปลาอินทรีนะคะคือมีเพื่อนอยู่ที่ใต้เนาะมีเรือประมงแบบเรือ
ครับ
เขาเรือประมงพื้นบ้านอะนะคะเขาทำปลาอินทรีแบบไม่ใช้สารเคมีเขาก็ลองสั่งมาลองสั่งแล้วเขาก็ลองสั่งมาให้ลองสั่งมาให้เราชิม
ครับ ครับ
ทีนี้ด้วยความเราเป็นแม่ค้าเราเป็นคนทำกับข้าวนะเราก็เลยแบบ เอ๊ะเราทำยังไงที่จะให้ลูกค้าไม่ซ้ำ
ครับ
เอาผัดใส่ผักคะน้ามันก็อย่างนั้นที่อื่นถ้าทำได้เนาะเราก็เอา
ครับ
ข้าวผัดเอาปลาอินทรีเนี่ยค่ะมาผัดกับข้าวผัดใส่ผักคะน้าใส่อะไรแล้วก็ รสชาติก็จะแบบ คือด้วยความของเรามันเป็นปลาสดด้วยนะคะป
ปลาสดด้วย
ลาที่ส่งตรงมาโดยไม่ผ่านสารเคมีเลยเงี้ยค่ะนั่นแหละลูกค้าก็จะติดใจเพราะคุณนายทำมาได้นี่เกือบ10
ครับ
ปีแล้วนะคะ
โอ้โหเกือบ10 ปีแล้ว
ค่ะ10 ปีแล้วมั้ง10 ปีแล้วค่ะ
ครับ
อืมนั่นแหละ
แล้วถ้ามาที่นี่สมมติมีแอปเป๋าตัง
อ่ะค่ะ
มาก็ไม่ใช้เลย
ใช้ได้เลย
จาก50 บาทก็จ่ายแค่25 บาทเอง
25 บาท
แล้วเด็ด
คุณได้กาแฟอีกแก้วหนึ่งคุณจ่ายเพิ่มอีก20 บาท
ได้กาแฟแก้วหนึ่งจ่ายเพิ่มแค่20
ได้
บาท
ใช่
โอ้โห
ก็ทั้งหมดก็คือจะประก็70เนาะคุณจ่าย25รัฐก็จะจ่ายให้อีกใช่ไหมล่ะ
คนละครึ่ง
แล้วคุณได้ทั้งกาแฟสดได้ทั้งกับข้าวข้าวอาหารที่อร่อย
โอ้โหสุดยอดมากเลยอย่างนี้ต้องมาเลยนะครับคุณผู้ชม
ปาก ต้องมาต้องมาค่ะ
นะต้องมาเลย
ไม่มีที่ใช้ที่ไหนมาที่นี่ครบ
นะ มา ที่นี่เลย
ค่ะ
นะลง ร้านค้า แอปถุงเงิน
ค่ะ
นะมาที่นี่เลย
ค่ะ
ชอบนโยบายของพรรคภูมิใจไทยคนละครึ่งยังไง
ชอบนะคะปกติก็ ชอบตอนที่คราวที่แล้วอะเนาะคือว่าเออทำไมถึงไม่มีอีก ทำไมถึงไม่มีโครงการนี้มาอีกซึ่งใช้ง่ายๆแล้วคนก็ชอบกันเยอะ ทั้ง คนที่แบบข้าราชการบำนาญทั้งลูกจ้างทั้งอะไรคือทุกชนชั้นวรรณะใช้ได้หมด
ใช้ ได้หมดเลย
ค่ะแล้วทุกคนก็ต้องเอามาจ่ายอยู่แล้วคือใครจะไม่เก็บเพราะมันเก็บตังค์ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะเราต้องเอามาจ่าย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 ซึ่งมันเป็นการที่แบบ
ครับ
คือทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นอืม
เห็นลูกค้าเนี่ยพูดถึงคนละครึ่งตัวนี้กันเยอะมากเลย
ค่ะ
เพราะว่ากระแสตอบรับดีใช่ไหม
ดีค่ะดีมากดีมากลูกค้าก็กระตุ้นลูกค้าก็อยากให้มีแม่ค้าก็อยากให้มี
ครับ
อืมนั่นแหละค่ะ แบบ คือเวลาสังเกต เมื่อโครงการที่แล้วเนาะสังเกตจากการที่ ลูกค้าพอมาสแกนปุ๊บ เขาก็รู้สึกว่าเขามีความสุขขึ้นเพราะว่า เขาจ่ายแค่ครึ่งเดียว
จ่ายน้อยลง
ใช่จ่ายน้อยเดียว
ลดต้นทุน
ลดต้นทุนเขาจ่ายเท่านี้บางคนก็ สามมื้อ150 อย่างคราวที่แล้วนะ 3 มื้ออะเขาวันนึงเขาให้300ใช่ไหมล่ะ
ครับ รอบที่แล้วจ่ายได้แค่วันละ 150
วัน 150
แต่รอบนี้เขาเรียกว่าคนละครึ่ง plus คือจ่ายเพิ่ม
จ่ายเพิ่ม
เป็นวันละ
200
200
ค่ะ200ก็เหมือนว่าเราจะใช้จ่ายทั้งหมดวันนั้นเราใช้จ่าย400ถูกไหม
นะฮะ ครับ
ของเรา200ของรัฐ200ถูกปะ
ครับใช่
เออนั่นแหละมันก็เพิ่มมาอีกไง
รอบที่แล้วเนี่ยให้18ปี
มาก ใช่
แต่รอบนี้16ปี
เอาเหรอคะ
ใช่16ปีขึ้นไป
โอ้โอเค
นะ16ปีขึ้นไปถือว่าเขาเรียกว่า plus ได้มาเพิ่มอีก
ค่ะ
แล้วก็ให้ทั้งนิติบุคคลทั้งรายได้ไม่เกิน 1.8 ล้านได้ด้วยวิสาหกิจชุมชนโอท็อป ได้ด้วย นะครับอันนี้ถือว่าเป็นนโยบายที่ดีของพรรคภูมิใจไทย
ได้ยินว่า
นะเท่าที่สังเกต
ร้านเสริมสวยร้านนวดก็
ได้หมด
ใช้ได้
โอ
เออเมื่อ้ตอนคราวที่แล้วเนี่ยเหมือนอันนี้ไม่แน่นนะ
ครับ
เหมือนจะใช้ไม่ได้เนาะ
แต่รอบนี้ใช้ได้หมดเลย
ใช้ได้หมด
ใช้ได้หมดเลย
เราจะไปนวดทีเราจ่ายแค่ เขาชั่วโมงละ200เราจ่าย100เดียว
โอ้ใช่เลยครับถ้าเรานวด200แล้วจ่าย100เดียว
<laughs> เราจ่าย100เดียว
โอ้โห
แล้วเราก็จะคงไม่จ่ายแค่100เดียวเราก็ต้องไป2 ชั่วโมงถูกไหม
ครับ
อืมอย่างเสริมสวยทำเล็บอะไรเงี้ยก็ได้หมดไง
ครับ ครับ
ยังชอบเลยแหละถ้าอย่างเงี้ย
ชอบเลยเนาะ
อืมอืมอืม
อยากจะให้มีนโยบายคนละครึ่งเนี่ยต่อเนื่องยังไงบ้างครับ
ต่อเนื่อง ก็ ค่อยมีต่อเนื่องอย่างเงี้ยค่ะคือประชาชนมันได้ทั่วถึงกันหมดนะคะก็อยากให้มีต่อเนื่องแหละ
ครับ
อืมมันเป็นสิ่งที่ดีมากจับต้องได้ อืม
อย่างน้อยก็เฟสแรกเฟส2มกรากุมภาเมษา
แล้ว ใช่ค่ะก็อยากให้ใช่ค่ะอยากให้มี เฟสต่อต่อต่อไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ
ครับ
อืมมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะประชาชนได้ประโยชน์อะทำเถอะค่ะ
อะไรที่มันจะได้กระตุ้นเศรษฐกิจ
ใช่
เงินเกือบหมื่นล้านเนี่ยมาลงในพื้นที่โคราชผมว่าน่าจะบูมขึ้นเยอะเจ๊
บูมค่ะขอให้ดีจริงๆเลยค่ะเราจะได้ลืมตาอ้าปากได้สักทีเนาะอืม
เพราะว่ามันเงียบมาหลายปี
มันเงียบหลายปีแล้วค่ะ
นะ สองปีที่ผ่านมา
โอ้โฮ มีแต่เงินเอาเงินเก่ามาถมค่าเช่าค่าเช่ายังไม่พอเลยนะคะเพราะว่า ลูกค้าก็ไม่อยากจะใช้จ่ายไง
ครับ
อืมนั่นแหละเรา แย่มากเลยค่ะ2 ปีที่ผ่านมานี่คือแย่สุดๆเลยจะว่ายุคที่ว่าโควิดอะยังสู้เมื่อ2 ปีที่แล้วไม่ได้
ผมเห็นคนพูดหลายคนว่าโควิดแย่นะ
ค่ะ
2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยแย่กว่า
แย่กว่าโควิดนะเรายังได้ทางผ่านแอป
อ่า
Grab พวก LINE MAN พวกอะไรได้
กำลังซื้อยังเป็นเหมือนเดิมยังลดนิดหน่อยแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะใช่คือไม่มีแต่ผู้นั่งแต่ว่าเรายังได้แอปแต่อะไรตอนนี้มันเงียบทั้งแอปGrab ทั้ง LINE MAN อะไรเงียบหมดเลยค่ะนั่นแหละอืมแต่
ครับ ถือว่าตอนนี้ตื่นตัวกับคนละครึ่ง
มาถูกทางแล้วค่ะ
มาถูกทาง รอมานาน
รอมานาน
มารัฐบาลเสี่ยหนูอนุทินมาถูกทางแล้ว
มาถูกทางค่ะมาถูกทางทำต่อไปเลยนะคะ
มาถูกทาง แสดงว่าทำตามใจพี่น้องประชาชน
ก็ถูกต้องก็คุณต้องทำตามใจเจ้าของประเทศคือประชาชนถูกไหม
ในฐานะผู้เสียภาษี
ใช่คุณไปทำตามใจนักการเมืองก็ไม่ได้อย่างเงี้ยทุกคนชอบหมด
มันได้ตั้งแต่รากหญ้าขึ้นมาเลยนะ
อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อย่างเช่นผมสมมติผมไปตลาดไปซื้อผักบางคนผมไปต่างอำเภอนะเขาบอกเหมารถมาเลย
อืม อืม
เหมารถมาซื้อผักแสดงว่าเขาต้องเติมน้ำมันมา
ใช่
พอเติมน้ำมันมามันก็กระตุ้นเศรษฐกิจไปอีก
ใช่ก็ต้องเติมน้ำมันก็คือน้ำมันเขายังไงก็ต้องได้อยู่แล้วเนาะแต่ว่าพอแม่ค้าแม่ขายอย่างเงี้ย
ครับ
ได้กันทั่วหน้า เนี่ยคือเก็บตอนแรกยังไม่ยอมทำนะคะพี่ยังแบบมานี่เดี๋ยวโหลดให้แกบอกอ้าวทำไมง่ายอย่างนี้
อ๋อ อ่า
อ้าวก็คุณเป็นลูกค้าเก่า ลูกค้าบางคนก็ให้เรา ให้คุณนายทำให้นะ
ให้คุณนายทำให้
อ่ะ โหลดให้โหลดแอปเป่าตังค์ให้
ครับ
มาทำอะไรให้บอกมันไม่ได้ยากนะทำมาเลยเดี๋ยวทำให้ อันเนี้ยเขาไม่ทำเขาแอนตี้เขาไม่ทำ
ครับ
พอคุณนายทำให้เขาทำแล้วเขาจะใช้ได้แล้วเนี่ย
ครับ เนี่ย
เป๋าตังก็ทำให้เขาเพราะว่าเป็นคนที่แบบทำอะไรไม่ได้
ไหนต้องโชว์หน่อยโชว์หน่อยวิธีการ
อืมก็
เมื่อเช้าผมกดแป๊บรับแป๊บเดียวนะง่ายมากเลย
คือเราเป็นลูกค้าเก่าเราก็จะง่าย
ครับถ้าเป็นลูกค้าเก่าง่าย
อืมใช่ลูกค้าเก่าเราจะทำง่ายรับสิทธิ์ตอนนี้ก็คือ
นะกดรับสิทธิ์แป๊บเดียวแค่นั้นเอง
ที่บ้านแกมีสี่ห้าคนแกไม่เอาก็แบบเนี่ยตอนนี้แกพอเรามาทำให้แกว่ามันง่าย
โอ้ง่ายแป๊บเดียวได้เลยถ้าเป็นลูกค้าเก่า
อืมแกก็เลย เดี๋ยวแกจะเป็นลูกค้าคนแรกที่มาใช้บริการของคุณนาย
<laughs> ลูกค้าคนแรกเลย ที่ต้องใช้
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นเดี๋ยวฝากถึง คุณผู้ชมนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับนโยบายของพรรคภูมิใจไทยนะครับผมก็ลงพื้นที่ตั้งแต่บ้านเกาะนะจอหอโคกสูง นะ โซนหัวทะเลนะครับหนองบัวศาลาต่างๆนะส่วนใหญ่ก็ตอบรับนโยบายคนละครึ่งของพรรค ภูมิใจไทยนะครับทุกตลาดทุกพ่อค้าแม่ขายหรือที่ดาวน์โหลดแอปนะครับนโยบายคนละครึ่งนะครับฝาก นโยบายดีๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขต2นะครับที่ผมได้ลงพื้นที่มานะครับฉะนั้นครับรีบดาวน์โหลด แอปมาใช้แต่ตอนนี้ใกล้เต็มแล้วนะครับนะใกล้เต็มแล้วก็คือนโยบายโดยเฉพาะโคราช นะได้สิทธิ์ประมาณ1 ล้าน 5 แสนกว่าคนนะโดยตัวเลขกลมๆ5 แสนกว่าคนแล้วก็1 ล้าน 5 แสนกว่า แล้วก็นโยบายบัตรสวัสดิการจาก300นะครับเป็น 2,000 นะครับอันนี้เฉพาะเฟสแรกนะครับเดี๋ยวเฟสที่2ช่วงมกราถึงเมษานะครับก็จะนะผลักดันต่อให้กับพี่น้องประชาชนนะได้ใช้สิทธิ์ในโคราชกระตุ้นเศรษฐกิจในโคราชเพื่อเม็ดเงินในโคราชนะครับ นะฮะอย่างไรก็ผ่านไปผ่านมาก็มาใช้ตรงนี้เลย นะ
ยินดีค่ะ
เนี่ยสหกรณ์เนี่ยลานจอดรถเยอะแยะเลยนะที่ครัวคุณนายข้าวแกง
ค่ะ
กาแฟ นะสั่งได้หมด
ฝาก
ของฝากมีครบทั้งหมดเลยนะครับ ผ่านไปผ่านมามาใช้ เอาแอปนะเป๋าตังมาสแกนใช้ที่นี่ได้เลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ
ค่ะ
นะฮะคลิปนี้ผมกับคุณนายลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ช่วง คลิปหน้านะครับ ผมจะลงพื้นที่ในเขต2อำเภอเมืองนครราชสีมาคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ